สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องวิไลให้โชคนะครับมื้อนี้ทางช่องเฮาเดินทางมาถึงวัดปูเฒ่า อ่าหลังจากแนวทางตัวเลขของปูเฒ่ากับเขานะครับ พี่น้องเฮาศูนย์เจ็ดเก้าสองนะครับ ครับมื้อนี้ทางช่องเฮาก็มาตามแนวทางคือเก่าของปูเฒ่าเฮาครับว่า ตัวเลขแนวทางของปูเฒ่าเฮาสิเป็นไปทิศทางใดนะครับ พี่น้องเฮา ครับมาไปตาม ตัวเลขแนวทางของปูเฒ่านะครับ เป็นเลขความฝันนะครับ
เมื่อวานนี้
พี่น้องเฮา
เพิ่นอันอันอันเจ๊แดงมาถวายเพิ่นนี่นะ
ครับเพื่อบ่เป็นการเสียเวลานะครับ พี่น้องเฮาขอกราบเรียนเชิญ เอฟ ซี ทุกท่าน
นั่นล่ะ
ไปตามแนวทางตัวเลขของปูเฒ่านำกันเลยครับ
กราบนมัสการค่
การนมัสการ
กราบ
ะ
ครับปู
จ้า
นมัสการครับปู่
ครับ
เจริญพรจ้าเจริญพรจ้าอยู่ดีมีแห้ง
สาธุ
ที่ใจไข่มี
ครับ
ให้มีเงินมีทองหลายๆร่ำรวยผู้คนตัวเนาะ
ค่ะ
ผู้ฝันแต่วันที่สิบหกตอนที่สิบเจ็ดใจ
โอ
ฝันตองวันเลยบอกปู
้
เออฝันตรงหัวแต่แต่ว่า
เพิ่นฝากถามว่า
เมื่อแต่ว่า
ฝันจั่งใดปู่คือฝันได้คักได้แน่แท้ได้ทั้งบนทั้งล่างเลย
แต่ว่าอัน แต่ว่าฝันอันอันนั้นนะ ฝันวันที่ยี่สิบบ่จื้อฝันเมื่อวานนี่ก็บ่จื้อผู้แล้วเอาแต่จื้อแต่วันที่สิบหกสิบเจ็ดนี่สงสัยมันสิเป็น
อืม
โอ้
เลขกับประจักษ์มันจะจื้อ
ฝันฝันต่องวดแห่งว่าได้
อืม
เออนั่นล่ะ
โอ้ค่ะ
เลขออกแล้วก็ฝันเลยแม่นบ่
ฝันว่าได้ละปู
เลขออกแล้วก็ฝันเลยมันมัน
ครับปู่ อืมฝันว่าจั่งใดบัดปู่
มันคือสิมันคือสิเป็นเลขมันจื้อ
อืม
ฝันว่า มันทั่วสองกำไหม
โอ้
มันจักบอกมันทั่วมันจักมันทั่วบอก
รู้จักอยู่ปูตัว
เอามาตำน้องที่มึงรู้
<laughs>
แซ่บเลย
แซ่บแล้วปู่ก็ตำ
เออ มันทั่วสองกำ เลี่ยงกันอะไรเลี่ยงกันนะสองเขาว่างเนี่ยสองกำ
โอ้
ครับ
ค่ะ
โอ้ท้องครับ
อันอันแม่แม่ แม่ย่อมแดงเนี่ยเจ๊แดงเนาะตีสองเก้าก็สองมาข่อยเลยว่าออกกันเลยข่อยตีพวกคือหมู่ข่อยตีเป็นหนึ่งหนึ่ง
ครับ
ข่อยตีเป็นเก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่งหนึ่ง เก้า
อืม
เก้าหนึ่งหนึ่ง
หนึ่ง
เก้าหนึ่งกับสองศูนย์เท่านั้น
เก้าหนึ่งกับ
เก้าหนึ่งหนึ่ง
กับเก้า
เออเก้าหนึ่ง
กับสองศูนย์
หนึ่ง
หนึ่ง
เก้าหนึ่ง
เออมัน
เก้าหนึ่งหนึ่ง
เออมัน
ครับ
มันทั่วสองกำบ้างไม่จริงๆนะ
กับสองศูนย์บ่ปู่
เออกับสองศูนย์
อื
โอ
ค่อยตีแล้วนะ
้
มครับ
บนไหน
จ้า
บน
บนนี่เนี่ย
เป็นบน
อืม
เออเป็นบน
เลขล่างมีให้อยู่บ่นี่
เก้าหนึ่งหนึ่งเลขล่างนะ คนยางแบบไปเห็นแบบแบบ
ครับ
เห็นแบบแบบเป็นหกศูนย์ก็เก้าศูนย์เลขล่าง
หกศูนย์กับเก้าศูนย์เป็นล่างแม่นบ่ปู่
เออ แต่ว่าเป็นล่างแต่ว่า
อืม
ฝันวันที่ยี่สิบก็จำอะไรฝันเมื่อวานนี่ผมก้อนก็จำอะไรแต่ว่าอีกสองมื้อนี่ละวันพระก็มือนี้มือแรกก็มืออื่นนี่ละ
ครับ
มันจะไม่ย่ำให้
ครับ
มันจะไม่ย่ำให้ ทำละ
เก้าศูนย์กับหยังก็ล่างปู่
หกศูนย์กับเก้าศูนย์
โอ้หกศูนย์เก้าศูนย์
อืม
หกศูนย์กับเก้าศูนย์
จ้ะ
อัน เออเท่านั้นอันหมอแมนสองศูนย์หมอแมนศูนย์สองสองศูนย์
โอ้สองศูนย์
โอ้ สองศูนย์
ก็เจ้าก็สิกลับคือเก่าตัวปู
โอ้กลับเพราะว่าเลขข่อยมันเป็นแค่คือคันบอกสองเก้าออกเก้าสองเป็นขนาด
ครับ
โอ้ มันสิกลับเนาะปู่
อืม
เออคำบอกเจ็ดศูนย์ออกศูนย์เจ็ดตั้งเป็น
อืม
เออมัน
เป็นสั่นแล้ว
มักตัวใดพิเศษบัด
หมด หมดตอนนั้นล่ะผู้มักล่างมักหกศูนย์
มักหกศูนย์ติครับ
มักหกศูนย์บนดิ
บนมักสิบเอ็ด
บนมักสิบเอ็ด
เออหนึ่งหนึ่งเลขหนึ่งสองตัวนะแต่ว่าให้เพิ่นกลับเลยเด้อ
ครับ
โอ้กลับความละหนึ่งหนึ่ง
เออกลับนะหนึ่งหนึ่งอ๋อ
กลับจังใดปูกลับหนึ่งหนึ่ง
เนี่ย อ้าว
ก็กลับหนึ่งหนึ่งแล้วเนาะปู่
ก็ ก็ปิ้นไปปิ้นมาตัวเนาะ
เออก็ก็เป็น
เฮ้ย
เออ
หนึ่งหนึ่ง
หนู
เออ
ตัวเนาะเออ
ก็ยังว่าให้กลับได้ได้เฮ้ยกลับจังใดนอนหนึ่งหนึ่งบัดนี่
เออ อันนี้
ก็ยังว่ากลับหนึ่งหนึ่งฟังฟังปู่เอาได้ไหม
พอ คัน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 มันเป็นเลขเสยคันมันฝันแม่นฝันเอาเลขฝันเอาเงินนะว่ามัน
ครับ
กล้วยว่างอันมันว่างงามมันทอกันมาปะนะ
ครับ
กำอันนี้อันทั่วสองกำเนี่ย
อืม
มันว่างทอกันมับเลย
ปูเอาบ่บานจับเอาว่อนปู
เฮาก็เบิ่งเฮาก็เห็นโอ้มีบ้านเพิ่นเอามาให้เนาะผู้ใหญ่บ้านเพิ่นย่างเอานี้ผู้ใหญ่บ้านเสิร์ชเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เพิ่นมาให้เพิ่นกัดสิเพิ่นเกษียณฮอดฮอดหกสิบปีนี่
อืม
อืม
มื้ออื่นมื้อฮื้อนี่เพิ่นก็สิพ้นเกษียณ
ครับ
โอ้ก็เลยว่าศูนย์หกก็สิมีนำ
เออ เอ่อหกศูนย์
โอ้หกศูนย์
กับอันเก้าศูนย์ว่าเท่านี้ล่ะ
โอ้ค่ะ
หกกับเก้ามันปีนไปปีนมาน่ะ
ให้ เอฟ ซีไปกลับเอาเนาะปู่เนาะ
ค่ะ
เออให้บ่ให้กลับเอาเด้อเลขบุญ
ครับ
แล้วก็อีกอย่างก็ให้แปลเอาพร้อม
ครับ
ค่ะ
อันอย่าไปเชื่อความแปลของเฮานะเฮาแปลไปแบบนี้นะ
อืม ก็คือปู
กลับเอา
เออ
ปูบอกความฝันให้ฟัง
ตัวหนึ่งหนึ่งหมู่
เออ
แล้ว แปลเอานำก็ได้
เว้าให้ฟังบ่ความแปลก็บ่สั้นๆแบบนี้น่ะ
ค่ะ
ครับ
คือกับงวดเมื่อกี้น่ะงวดเมื่อกี้งวดก่อนเมื่อกี้น่ะอันไปส่องก๊อกน้ำ
แปลเอาก็บ่ได้เดะปู่ปู่ตีแม่นแล้วเดะจั่งเข้าเทิงบนเทิงล่างงวดว่างใดหั้น
เออ หมอ ป้องเทื่อกตีมันเพราะว่าปีนี้ปูตกข้อขาด ปีนี้ปูตกข้อขาดคันบ่แม่นพ้ระสิย้านตายอยู่
โอ โอ้ คือ
เริ่ม
บ่เรียกอัน
เออ
อันทำนาย
อันบ่ บ่บ่พื้นดวง
โอ้ดวง
บ่พื้นดวงอันอันพรหมชาติแต่ว่ามันสู้เฮาบ่ได้เพราะว่าเฮาสมาธิภาวนาคุมื้อนะกลาง
ดู
แม่
คืนมาก็
<coughs> แม่นอยู่ปู่
ตกปีสิบสองราศีหันบ่ปู่
ไหว้พระ เออเออ ไหว้พระไหว้เจ้าแล้วก็นั่งสมาธิภาวนาฝึกมาสิบเอ็ดปีแล้วปู่เฮ็ด
ครับ
ฝึกเนี่ย
อืม
ครับ
ค่ะ
นั่นน่ะพอบวชมาบวชตรงเทพไหนบวชตรงเทพที่กับไปฝึกไปสอน
เอาบาดนี้แฟนคลับเพิ่นเบิ่งเลขก่อนเด้อบาดนี้ปู่
เออนั่นน่ะว่าเนี่ย
ค่ะ
อ่าอ่า
เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะ
การ โอ้แต่ว่า
ล่างนี่ปู่มักหกศูนย์บนมักเก้าหนึ่งหนึ่ง
เออ เออ แต่ว่ามันเป็นแบบนี้เลยมือมือเฮ้ยจะไม่ย่ำอีกมันสักฝันทีเดียวเนาะ
จ้าเดี๋ยวสิมาโค้งสุดท้ายแล้ว
ครับ
ฝันคือมันเห็น
ปู่
ยี่สิบก็จำบ่ได้
ครับ
ฝันเมื่อคืนวานนี่ก็จำบ่ได้
ค่ะ
คันจำบ่ได้บ่ไปเรียกบัว
อัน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 นี้
เออ
อืม
ปูฝันตั้งแต่มื้อวันที่สิบเจ็ดติ
เออเมื่อวันที่สิบหกตอนที่สิบเจ็ด
ครับ โอ
อ๋อ
เออ
้
มีแต่หมอมันซื้อฝันว่าเพิ่นเถียงกันสองเออแปดศูนย์แปดศูนย์สี่อันเบาพื้นสีเถียงกันนะแต่ว่าบ่เคยเป็นเลขจักเทื่อกันตอนนี้
โอ้ โอ้ให้ว่าผีเคียงกันแปดศูนย์สี่
เออ เออ แต่ว่าบ่เคยเป็นเลขจักเทื่อดอกนะ
เออ
อันนี้นะมัน
ครับ
เป็นหยังปู่ผีมาตัวเฮาบ่
เถียงกัน บ่มันก็เถียงกันเพราะมันน่ะนะเฮาได้ยิน
โอ
เฮาได้ยิน้
อืม
เฮาได้ยินแต่เฮาคือ
ค่ะเอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะคะเนาะ
เฮาเนาะเออ
ครับ
ก็คือปูไฮนะคะเป็นชุดบนนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็เก้าหนึ่งศูนย์สองสองศูนย์นะคะล่างเก้าศูนย์กับหกศูนย์เด้อค่ะ
ลองเนาะอือ อืม เออ ปู่อยากให้ตีเอาหอมบ่ทั่วสองจำ
พี่น้อง ค่ะ
ครับ
บ้างเฮี้ยงกันเลยซอย
ครับมันก็
ค่ะพิจารณาเบิ่งนะคะเนาะ
บางคนน่ะบ่ตีเป็นหนึ่งสองสองหนึ่งนะบางคนตี
ครับ ครับแม่น
หนึ่งสองสองหนึ่งแต่ว่าข้อยตีเป็นสิบเอ็ด
ค่ะเอาปูสุดท้าย
คุณทอง
ตีเป็นสิบเอ็ด
นี่ขอขอบคุญขอบคุณปูเด
นะขอให้มีความสุขความ
้อค่ะ
อืม
เจริญเจ็บใจไข่มีร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเนาะ
สาธุค่ะปู
ครับสาธุครับ
ได้ก็มาซอยผู้เฮ็ดผู้สร้างนะ
สาธุ ค่ะปู
ครับผม
เอา สอท่อศาสตร์ให้เอาดินมาให้สองอันนี้สิปูหมูนอนอยู่ข้างใต้อยู่หน้า
ค่ะปู
อันนี้กุฏิเนี่ยมันขึ้นลงลำบากมันเฒ่าแล้วมันสิย่านหัวโดนเนี่ยนะ
ค่ะปู
แล้วก็เฮ็ดอยู่ของน้ำใกล้ๆเฮ็ดอยู่
ค่ะสาธุค่ะปู
อัน กับอันนี้ก็ยังบ่
ครับหลังจากรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขจากปูเฒ่าเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ไปไกลๆนี่
อ่าถ้ามักถ้าชอบก็แคปหน้าจอไว้เด้อพิจารณาครับ หยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับ พี่น้องเฮานะครับ ตัวเลขแนวทางของปูก็สิเป็นเลขความฝันเด้อพี่น้องเด้อแนวทางตัวเลขของปูเฒ่าเฮานะครับ พี่น้อง แล้วก็ปูว่าอ่าไก่โค้งสุดท้ายก็มาตามอีกนะครับ พี่น้องเดี๋ยวทางช่องเฮาสิมาตาม แนวทางตัวเลขของปูเฒ่าฝากตอน เอฟ ซี อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับตัวเลขแนวทางมือนี้ปูว่าปูฝัน ตั้งแต่ต่อหวดขึ้นวันที่ สิบหก ต่อขึ้นวันที่ สิบเจ็ด นะครับอ่าปูเฒ่าเฮาก็ได้ฝันนะครับ ตัวเลขแนวทางกับพี่น้องเฮาแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ แล้วก็ไก่โค้งสุดท้ายทางช่อง สิพาพี่น้องมาย้ำโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับสุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ทางช่องเฮานะครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจหาคลิปเด็ดๆดังๆ ฝากพี่ตอนน้องนะครับ พี่น้องเฮา สุดท้ายนี้ให้พี่น้อง อยู่ดีมีแห้งลำลำรวยๆสุขมันขั้นอ่อน สวัสดีครับ